สวัสดีครับพระประกวดหมายเลขสองร้อยสี่สิบสามครับ ตรงนี้นะครับเป็นลักษณะพระพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับลักษณะของ ใบหน้าองค์พระนะครับ มีลักษณะ เป็น ผลมะตูมทรงแบบไปทางวงรีนะครับ อกเนี่ยผายนะครับ แต่ไม่ได้ผอมสาเหตุที่ดูผอมเพราะว่ามีลักลงมาปิดนะครับ ซุ้มเนี่ยมีการหักมุมนะครับ ตามสัดส่วน Golden Ratio นะครับ แล้วก็กรอบกระจกลงมาบริเวณนี้นะครับ ก็ได้สัดส่วนเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ ส่วนบริเวณแข้งสันก็ยังเห็นอยู่นะครับ ส่วนที่เหลือจะอยู่ในลักแต่ผิวพระเป็นลักษณะสีน้ำตาลแบบผงเกสรนะครับ นะครับ เราจะเห็นได้ว่าผิวนะครับ มีลักษณะนุ่ม นะครับ ซึ่งถ้าใช้ไปเรื่อยๆโดนเหงื่อก็จะจะนุ่มแล้วก็อาจจะฟูขึ้นนะครับ นะครับเนี่ยเราเห็นชัดเจนนะอยู่ใต้ลัก ซึ่งปกติพระที่เป็นลงรักปิดทองเนี่ยเรามักจะเจอเนื้อขาวนะครับ อันนี้เราเจอเนื้อที่เป็นผิวลักษณะผงเกสรนะผิวที่มีน้ำว่านน้ำผงเกสรอยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยเจอนะครับ ก็เป็นอีก องค์หนึ่งนะครับที่มีคุณสมบัตินะครับ สวยงามนี่มีพระซุ้มกอกำแพงเพชร แต่ว่าพระกลุ่มนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมวลสารละเอียดนะครับ เป็นลักษณะของพระยุคปลายนะครับ